วันนี้ต้องรีบไปไม่งั้นสักเพลงหนึ่งนะ
อ๋ออ๋อได้เดี๋ยวจะไปออกรายการของ Piano and I ดีกว่าถ้า
โอ้
จริง
อย่างนั้น
ยินดีค่ะยินดี
หรือเปล่า
ครับ
นี่ตกลงกันแล้วนะ
ค่ะ
ได้ได้
เอ็นทำไม
ถือว่าตกลงแล้วนะคะ
เอาเพลงอะไรเดี๋ยวแต่ก่อนผมชอบฟังเพลงอะไรของคุณโตนะ มีความลับจะบอก
ได้ค่ะ
เคยเอาเพลงคุณโตไปจีบสาวด้วยเอาแค่นี้ดีกว่า
โอ้ยเพลงอะไรคะเพลงอะไรคุณพิธา
เฮ้ยจีบใครช่วยบอกมาสักนิดหนึ่งนะ คืนนี้จะไม่ให้ไปแล้วนะพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเอาละเริ่มเปียโนแล้ว
อ่านปากบอกนะ
อ๋อเพลงรักเธอเหรอคะ
ว่ารักเธอปรากฏว่าก็คือใช้เพลงที่จีบคุณไบรท์เหมือนกัน
อ๋อเพลงรักเธอ
อ่านปากของฉันนะ
<laughs> ใช่ไหมเพลงชื่ออะไรอ่ะ
แล้วไม่จีบใคร
รักเธอค่ะชื่อเพลงรักเธอเลยอ่านปากของฉัน
เพลงรักเธอใช่ไหมครับ
จีบใคร
นะว่ารักเธอ
พี่ยุทธเรียกผมมาสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยบอกนะ
อ้าว เอาผลประโยชน์เข้าตัวเลยนะเธอ
เบโนแอนไอเหรอคะ
พี่เพียงแต่ทักขึ้นมาเท่านั้นเองตั้งแต่ตอนเบรกโฆษณา มึงนี่ไปรายการเขาหน่อยเปียโนแอนไอของคุณโตศักดิ์สิทธิ์
ถือว่าคุณพิธารับปากแล้วนะคะเรียนเชิญค่ะ
เอาเพลงอะไรนะ
รักเธอ
ร้องยังไงนะถ้าร้องไม่ได้ที่พี่เอาโทรศัพท์ฟาดเลย
อ่านปากของฉันนะ
เพลงของสามีตัวเอง ร้องสินี่เวลาของการร้องเพลง
อ่านปากของฉันนะว่ารักเธอ
ภาพพิธาขึ้นมาสิเขาสัญญาว่าเขาจะไปร้องเพลงนี้เพราะเขาร้องเพลงนี้จีบสาว
ใช่
แล้วเขาสัญญาว่าต่อไปเขาจะมาบอกกับผมว่าเขาจีบใครตอนนั้น
บอกรอบหน้าที่มาให้สัมภาษณ์จะบอกพี่ยุทธว่าร้องเพลงนี้จีบใคร
เดากันไหม
เดา
ไม่เอา น้องไบร์ทร้องเพลง
ไม่เดาเอาอ่านปากของฉันนะ
น้องรู้ใจ .com เขาดูอยู่
น้องจิงโจ้
อ่ะ
อุ้ย
ไปน้องไบร์ท
อ่ะ
ร้องสิเขินเหรือไง
อ่าน <laughs> อ่านปากของฉันนะว่ารักเธออยากจะพูดอีกครั้ง ว่ารักเธอและจะเป็นอย่างนี้กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร่
ทำไมเพลงนี้ไม่แหกคีย์นะ
เพลงนี้พี่ยุทธก็ร้องได้นะคะ
เอาเถอะเอาเถอะ
ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉันเปลี่ยนหัวใจฉันจะเป็นอย่างนี้จะ
เอาเถอะ
รักเธอตลอดไป
แล้วนึกดูเชียว
เมื่อกี้คุณพิธาทำมืออย่างนี้ด้วยแสดงว่าเล่นเปียโนได้ด้วยนะคะ
ประมาณนั้นนะ ดูจะร้องเข้าปากนะ เพลงนี้
ค่ะ
ร้องเข้าปากนะ โปรดติดตามเลย
ค่ะ
นี่ ศักดิ์สิทธิ์ ให้รางวัลพี่บ้างไหม จะเอาคุณพิธาไปออกรายการของน้องอ่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ยุทธขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
แต่พี่ไม่ไปนะ
พี่ยุทธไปด้วย
บ้าพี่ไม่ใช่นักร้อง
พี่ยุทธไปด้วยไปด้วยพี่ยุทธสักเพลงหนึ่งค่ะ
บ้า ให้ทางพี่เดินบ้างเถอะ ไอ้ละคอนเสิร์ตเราเมื่อไหร่อ่ะ
คอนเสิร์ตวันที่22กรกฎาคมค่ะ
22 กรกฎาคมสัปดาห์หน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์แล้วมีวันอาทิตย์ด้วยไหม
ไม่ค่ะวันเสาร์วันเดียวเลย2รอบบ่าย 2แล้วก็1 ทุ่มค่ะ
อ๋อนี่ถ้าเกิดพี่จะไปเซอร์ไพรส์จะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ โอ้ยินดีพี่ยุทธขึ้นเวทีเลยค่ะ
ฮอลแตกคือทุกคนวิ่งหนีออกจากฮอลหมด
ไม่ทุกคนจะบอก
ฮอลแตก
ไม่แปลว่าทุกคนจะบอกให้พี่ยุทธกรี๊ด
บ้า
กรี๊ดสิครับกรี๊ดออกมา
บ้า